คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงา
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังด้วยศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมและคุณศักดาเผือดงามในคืนนี้
ย
ขออนุโมทนากับศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมและคุณศักดาเผือดงามมาณโอกาสนี้นะครับ แล้วคืนนี้นะขออนุโมทนาในคุณศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมและคุณศักดาเผือดงาม ในฐานะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณปราณีสงเคราะห์ธรรมให้คุณศักดาเผือดงามจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวง ขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้รายการตามทางพระพุทธเจ้า จะได้เป็นศรัทธาของคุณนฤมลธรรมลักษณ์ศรัทธาของคุณบุตรากุลานุสนศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับจะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
แล้วเราเห็นอย่างนี้ มีทางบรรลุ ชาตินี้ แต่ถ้าพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้เรายังท้อ มันจะจริงหรือ นะอย่างเก่งก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนึง ขนาดบวชเป็นพระแล้วนะ ยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง เชื่อครึ่งหนึ่งไม่เชื่อครึ่งหนึ่งเหมือนกลองยาวมันตีนะ ฟังกลองยาวตีแล้วเป็นไงเชื่อครึ่งหนึ่งไม่เชื่อครึ่งหนึ่ง ตีนำพ่อนาคซะด้วยนะ พ่อนาคก็เอาไงดีว่าจะเชื่อดีหรือไม่เชื่อดีวะเชื่อครึ่งหนึ่งไม่เชื่อครึ่งหนึ่งเดินเวียนโบสถ์ด้วยนะ เราก็ต้องมาวิเคราะห์วิจัยคำว่ากามคืออะไร กามทั้งหลายเนี่ยไม่ใช่กามอย่างเดียวนะ กามทั้งหลาย กามอย่างเดียว เราต้องศึกษารู้ความหมายของคำว่ากามให้ได้ก่อนว่าคืออะไร แล้วทั้งหลายเนี่ยแสดงมันมีมากกว่าหนึ่ง เนี่ยเราให้เข้าใจตรงนี้นะ ถ้อยคำที่พระพุทธเจ้าตรัสบาลีแล้วก็แปลมาเป็นภาษาไทยแล้วอย่างถูกต้องโดยเหตุผลแล้วเราก็เอาคำแปลที่ถูกต้องโดยเหตุผลเนี่ยเอามาทำให้เกิดปัญญา วิธีทำให้เกิดปัญญาก็คือมนสิการใจในแต่ละคำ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 รู้ชัดเข้าใจชัดไหม แม้แต่คำว่ากามคืออะไรเราต้องรู้นะ ระหว่างกามกับกามทั้งหลาย มันต่างกันอย่างไร อันนั้นเรามาดูความหมายของคำว่ากามก่อน เอาอีกคำหนึ่งโยจะยังอัตตกิมถานุโยโคทุกโขอนัยโยนัตถสัญญหิโตก็แปลว่า การทรมานตน ให้ได้รับความลำบากแก่ตน ทำให้เกิดความทุกข์ไม่ประเสริฐไม่มีประโยชน์ อย่าไปทรมาน นะ โอ้โหแขกนี่เขาเอาจริงเอาจังในเรื่องการทรมานตน เราจะเห็นจากหนังสือพิมพ์บ้างจากเฟซบุ๊กนั่งวิธีการทรมานตนเขายังมีอยู่นะทุกวันนี้นะ เอาตะปู5 นิ้วนะตอกทะลุกระดานยาวๆเดินบนตะปู นั่งบนตะปู นอนบนตะปู เห็นไหม เราทำอย่างเขาได้ไหม โอ้โห เขาทน นะ เขาอดทน เพื่อให้บรรลุตามความประสงค์ของเขา คนที่ทรมานตนเขามีความคิดอย่างนี้ เขาบอกว่าจะพ้นทุกข์ได้ต้องทุกข์ให้มากที่สุด จะพ้นทุกข์ด้วยการหมดทุกข์ ทำให้ทุกข์มากที่สุดมากที่สุด เมื่อทุกข์มันทุกข์มากที่สุดแล้วมันหมดเอง มันไม่มีจะทุกข์อีกแล้วมันก็หมดทุกข์เขาเข้าใจอย่างนั้นงั้นต้องทำให้มันทุกข์ที่สุดให้ทุกข์ให้ทุกข์ให้ทุกข์มากที่สุด เหมือนมหาโพธิสัตว์สิทธัตถะตอนที่อยู่เขาดงคสิริ ทรมานตน ให้ทุกข์ที่สุดให้มากที่สุด ตลอด6 ปี บริโภคอาหารก็ตั้งแต่ช้อนเดียว ไปถึงเมล็ดเดียวข้าวเมล็ดเดียวอยู่ได้ไงวันหนึ่ง เล่นเอาเทวดาต้องประชุมกัน เทวดาต้องประชุมกัน ปรุงโอสถทิพย์ ปล่อยทางลมหายใจเข้า หายใจเข้ามีโอสถทิพย์เข้าไปหล่อเลี้ยงแทนอาหารทางปาก เทวดาต้องช่วย ถ้าเราเป็นไง มือเดียว มือเดียวกี่จาน <laughs> มือเดียวตักกี่จาน มันอร่อยนะ มือเดียวตักกี่จาน ของข้าวจานเดียวมือเดียว จนกระทั่งช้อนเดียวมือเดียว เม็ดเดียวมือเดียว นะ เม็ดเดียวมือเดียว เราลองดูไหม มือนี้ทานข้าวเมล็ดเดียว เขี่ยมาเม็ดหนึ่งใส่ช้อนแล้วเติมตามน้ำไป แหมมือเดียวก็ อกอีแป้นจะแตกอยู่แล้ว ผมสังเกตนะพอปล่อยปุ๊บลิ้วทาง <laughs> โภชนาการนี่แหม เดินคล่องไม่ต้องย่องเลยนะ <laughs> อุบาสิกานี่ตามไม่ทัน ไปถึงก็ใส่ไม่ฟังเสียงแล้วนะ ไม่แค่นั้นนะ เดินเนี่ยไปถึงเร็วนะไปถึงเร็วนะ พอไปถึงโต๊ะอาหารปุ๊บแล้วเล็ง แล้วเรายังมีเขี่ยเอานี่ไว้คนข้างหลังอีนี่เอา มีการเขี่ยนะ เลยไปแล้วยังย้อนกลับอีกนะ ย้อนกลับมาตักที่ผ่านมาแล้วอีกที เราก็ปลงธรรมสังเวชโอ้ เขาจะรู้บ้างไหมเนาะว่า กิเลสที่เกิดขึ้นในขณะที่เห็นรูปารมณ์ แล้วก็เกิดความอยากกินอยากอย่างนั้นชิ้นนั้นต้องมันเล็กต้องเอาชิ้นใหญ่ๆกุ้งตัวใหญ่เอาไว้เป็นของเราตัวเล็กไว้ให้คนข้างหลังมัน เนื้อชิ้นโตๆเราไว้ก่อน ไอ้คนข้างหลังกินผักก็แล้วกัน ไอ้คนข้างหลังก็ชะเง้อมันไม่ค่อยเลื่อนเลยวะ ไอ้คนไปถึงแล้วก็ไม่ค่อยจะก้าวต่อไปเลยเลือกเหลือเกิน ผมก็ชอบไปตั้งข้อสังเกต อันนั้นคือ เราขาดโยนิโสมนสิการ ถ้าเรามีโยนิโสมนสิการเรื่องอาหารนี่เลี้ยงง่ายที่สุดลองฝึกสิครับ ฝึกตั้งแต่อยู่ที่บ้านไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านขายก็ได้ พอสั่งก๋วยเตี๋ยวชามนึงต้มยำพอวางปุ๊บแล้ว ทดลองดู วันนี้ จะไม่ปรุงมีอย่างไรก็กินอย่างนั้น ไม่ต้องเติมน้ำส้มไม่ต้องเติมพริกไทยไม่ต้องเติมไม่ต้องเลย ทำได้ไหม ลองทำสักมื้อนึง วันไหนทำได้ตบมือให้ตัวเองเลยนะ ตบใต้โต๊ะก็ได้วันนี้กูชนะ ชนะแล้ว ตบมือให้ไม่ต้องอย่างนี้นะหรือจะอย่างนี้ก็ได้ เอาลงชนะเดี๋ยวสักมือหนึ่งมือสองอีกมือที่สามมือต่อไปเป็นคนเลี้ยงง่ายที่สุดมีอย่างไรกินอย่างนั้น และถ้าเราฝึกได้ถึงขนาดนี้ เรากรรมธิการอะไรมันกินได้ตักใส่ตักใส่จบคนข้างหลังมาตักใส่ตักใส่จบ ประเดี๋ยวเดียวมันก็เข้าแถวหมดแถว แต่ปรากฏว่าโอ้โห กว่าจะเลื่อนไปได้แต่ละชั้นละชั้น เขี่ยแล้วเขี่ยอีกตักเหยาะๆนิดแถมอีกนิด ตักทีเดียวไม่ได้นะตักไปเนี่ยต้องแถมอีกนิดนึงแถมสองครั้งเนี่ยเอาอีกนิดหนึ่งใส่ไปอีก และข้างหน้าอีก 3-4 อย่างนะ โอ้ยกว่าจะเสร็จแต่ละถาดแต่ละถาดที่ ข้างหลังก็ชะเง้อ ข้างหน้าก็กรรมของมึง โชคลาภของกู อันนี้นินทาหรือเปล่า และจริงหรือเปล่า เห็นไหมตะโกนไปบอกจริง ไอ้คนที่บอกว่าจริงเนี่ยอยู่ข้างหลังนั่นนะไม่ได้อยู่หน้า ก็เห็นเหมือนผมเห็นนั่นแหละ แต่ก็แปลกนะ พอเราถึงมั่งก็เอาบ้างเหมือนกัน เอาอย่างคนข้างหน้าเหมือนกัน นั่นแหละฮะ ความยินดีในกาม พอใจในกามโดยไม่รู้ว่ามันเป็นกาม โดยไม่รู้ว่าเป็นกาม ฉะนั้นเรามาดูความหมายของคำว่ากามทั้งหลาย ความหมายของคำว่ากามทั้งหลายเมื่อคืนบรรยายแล้ว ถ้าจะบรรยายซ้ำนี่ จะน่าเกลียดไหม ถ้า พูดแล้วก็พูดอีก ไม่รู้จักจบอย่างนั้นหรือเปล่า ก็พูดมาตั้ง มีคนพูดต่อมาตั้ง 2,600 ปีแล้วนะเรื่องกาม ไม่เปลี่ยนเป็นอื่นไปได้เลยบรรยายอีกก็ต้องพูดเรื่องกามอีก เพราะชีวิตมันมีอยู่สองอย่าง หมกมุ่นอยู่ในกามกับออกจากกาม ชีวิตนะฮะ ติดใจพอใจปรารถนาอยู่ในกามกับเบื่อกามหาทางออกจากกามมันมีแค่นี้นะครับ นะฉะนั้นเราจะอยู่ประเภทหนึ่งหรือประเภทที่สองประเภทติดอยู่ในกามหรือจะเพศหาทางออกจากกาม นี่ธรรมะสำหรับผู้ออกจากกามนะ ดูก่อนภิกษุหลาย บรรพชิตไม่ควรเสพ มีอยู่สองอย่าง ไม่ควรเสพคือไม่ควรเกี่ยวข้อง นั่นคือกามทั้งหลาย นะกามทั้งหลาย เป็นของเลว กามทั้งหลาย เป็นของชาวบ้าน กามทั้งหลายเป็นของผู้ ครองเรือน กามทั้งหลายเป็นของผู้มีกิเลสหนา กามทั้งหลายไม่ประเสริฐ แล้วก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าเราได้พิจารณาอย่างนี้ และเห็นอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ เราจะต้องไปเขี่ยให้เสียเวลาไหม งั้นการกินของเรา กินอย่างผู้บริโภคกามกับกินอย่างผู้ออกจากกามจะไม่เหมือนกัน กินอย่างผู้ออกจากกามกินเพื่อดับทุกข์ กินเพื่อ อร่อยอร่อย นั่นกินอย่างผู้หมกมุ่นอยู่ในกาม และจะพ้นจากทุกข์ได้อย่างไร แล้วเราต้องหาทางแก้ไขอย่าไปแก้ไขที่คนอื่นแก้ไขที่ตัวเรา ถ้าเมื่อไรเราเห็นสิ่งที่เห็นนั่นว่ามันเป็นกาม และมนสิการใจตามที่พระพุทธเจ้าตรัสขึ้นชื่อว่ากามแล้ว เป็นของเลว เป็นของชาวบ้าน เป็นของผู้ครองเรือน เป็นของผู้มีกิเลสหนาผมว่าท่องให้ชื่นให้ขึ้นใจเลยดีไหม นะถ้าคิดจะพ้นทุกข์นะ ถ้าคิดจะพ้นทุกข์ต้องน่ารักกับประโยคต่างๆเหล่านี้โอ้โห มันน่าเป็นไงฮะน่าโอปนยิโกไหม โอปนยิโกแปลว่าควรน้อมเข้ามาใส่ตน คำสอนพระเจ้าเนี่ยเป็นสวากขาโตภควตาธัมโม คำสอนพระเจ้านะเป็นสันทิฏฐิโก ศึกษาและปฏิบัติและเห็นเอง คำสอนพระเจ้านั้นเป็นอากาลิโกไม่ประกอบด้วยการเรียนวันนี้ก็เห็นความเป็นจริงนี้รู้ความเป็นจริงวันนี้ ไม่ต้องรอข้างขึ้นข้างแรมไม่ต้องรอเช้ารอสายรอบ่ายรอเย็น นั่นคือ อากาลิโก คำสอนพระเจ้าเป็นเอหิปัสสิโก ประกาศให้ใครๆรู้ได้ไม่ต้องอายใคร ว่าพระพุทธเจ้าตรัสอริยสัจจะนั้นเป็นความจริงที่พิสูจน์ได้ คำสอนพระเจ้านั้นเป็นโอปนยิโกควรน้อมเข้ามาใส่ตน การน้อมเอาคำสอนพระเจ้ามาใส่ตนนั่นแหละคือโอปนยิโก เนี่ย นั่นพระพุทธเจ้าตรัสว่ากามทั้งหลาย เป็นของเลว น้อมมาใส่ตนได้ไหม กามทั้งหลาย เป็นของผู้ครองเรือน กามทั้งหลายเป็นของชาวบ้าน กามทั้งหลายเป็นของคนมีกิเลสหนา กามทั้งหลายไม่ประเสริฐกามทั้งหลายไม่มีประโยชน์ ผมว่าลองเอาไปท่องให้ขึ้นใจ และมองเห็นกามทั้งหลายที่ไม่ประเสริฐเป็นของเลวทรามต่ำช้าเป็นของไม่มีประโยชน์เป็นของชาวบ้านเป็นของครองเรือนเป็นของคนมีกิเลสหนาไม่มีประโยชน์ไม่ประเสริฐเอาใส่ใจไปสักหน่อยได้ไหม นี่คือธรรมานุสตินะ ระลึกถึงธรรมะคำสอนของพระเจ้าตรัสว่ากามทั้งหลาย เป็นของเลว เป็นของต่ำช้าเป็นของผู้ครองเรือนเป็นของ คนมีกิเลสหนา ไม่ประเสริฐและก็ไม่มีประโยชน์ เมื่อใดเอาคำสอนพระเจ้าน้อมมาใส่ตนพิจารณาเห็นจริงอย่างที่พระเจ้าสอนมั่นเมื่อนั้นปัญญาเกิดเมื่อปัญญาเกิดอวิชชาก็เข้าอาศัยไม่ได้ตัณหาก็เข้าอาศัยไม่ได้นี่คือทางพ้นทุกข์ จะไปรอให้ใครเขาโปกเสกเป่ากระหม่อมให้เลยมันพ้นทุกข์ไม่ได้หรอก ให้หลวงพ่อเป่ากระหม่อมให้ก็พ้นทุกข์แม้หลวงพ่อเองยังไปไม่รอดเลย ยังหามเข้าส่งโรงพยาบาลอยู่ไปมัวเป่ากระหม่อมให้เขาด้วยก็เพลินไปไม่ได้เป่าให้ตัวเองเลย ช่วยเป่าให้เขาร่ำเขารวยส่วนเองยังบิณฑบาตอยู่เลย นะ แล้วเราขาดความรู้ขาดความเข้าใจในการที่มีธัมมะเป็นอนุสติ นะอ้าวกามทั้งหลายคืออะไร กามคือสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนา มีสักมื้อไหม มีสักครั้งไหม เมื่อเราเกิดความรู้สึกอยากได้อยากได้ และเอาคำสอนเจ้าตรัสว่ากามทั้งหลายเป็นของเลว แสดงสิ่งที่อยากได้เนี่ยมันเป็นของดีหรือของเลว ทำใจได้เปล่า ทำใจได้เปล่า เกิดความรู้สึกอยากได้อยากได้เลยขึ้นมาปุ๊บคิดถึงคำสอนพระเจ้าทันที เอ๊ะไอ้ที่เราอยากได้เนี่ยมันเป็นกามหรือไม่เป็นกาม โอ้โห ท่านทั้งหลายจะมีเงินเก็บอีกเยอะเลยนะ <laughs> ก็บางครั้งมันอยากได้อยากได้ไม่จำเป็นแต่ก็ซื้อด้วยความอยากได้เอาไปตั้งดูใช้กินก็ไม่ได้ เงินก็หมด แต่มันสวยอะทำไงได้ผมจะเอาไปตั้งไปประดับเนี่ยผมเห็นอันนี้มันสวยผมยังซื้อมาเลยเห็นไหมเนี่ย กามหรือเปล่าเนี่ย สิ่งที่น่าใคร่สิ่งที่น่าปรารถนา ซื้อ เพราะมันสวย สวยแล้วอยากได้ไหมอยาก ฉันจะปฏิบัติธัมมะเพื่อหาทางออกจากทุกข์หาทางพ้นจากเวียนว่ายเวียนตายเวียนเกิดเนี่ย เราจะไม่ติดอยู่กับสิ่งเหล่านี้ ไม่ติดอยู่กับสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นให้เราได้เข้าใจ นะ ท่องไว้เลยนะกามคือสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนา เกิดเรามีความรู้สึกอยากได้ ปรารถนาขึ้นมาเมื่อไหร่ กามกำลังเกิด กามทางตาเห็นแล้วอยากได้ กามทางหูได้ยินแล้วก็อยากฟัง กามทางจมูกกามทางลิ้นกามทางกายและกามทางใจ ถ้าพิจารณาเห็นโทษของกามรู้ว่ากามเนี่ยเป็นของเลว กามทั้งหลายเป็นของชาวบ้าน เอ๊ะเราไม่ใช่ชาวบ้าน กามทั้งหลายเป็นของคนมีกิเลสเอ๊ะเราไม่ใช่คนมีกิเลสนะ กามทั้งหลายไม่ใช่ของประเสริฐ เมื่อมันไม่ประเสริฐเราก็ไม่เอา หาสิ่งที่ประเสริฐ สิ่งที่ประเสริฐมีอยู่สี่อย่างในพุทธศาสนานะ ให้เราเรียนรู้ไว้ สิ่งที่ประเสริฐมีอยู่สี่อย่าง มีคำว่าอริยะอยู่ที่ไหนสิ่งนั้นประเสริฐ นะ นั้นทุกข์ก็ประเสริฐจึงเรียกว่าทุกขะอริยะ นี่ยังไม่ถึงนะ แต่ให้บอกว่าซะตอนนี้ก่อน มีคำว่าประเสริฐนำไว้ตรงไหนที่นั้นเป็นของประเสริฐ ฉะนั้นทุกข์ก็ประเสริฐ ตัณหาก็ประเสริฐนิพพานก็ประเสริฐทางพ้นทุกข์ก็ประเสริฐ เอาสิ ทุกข์มันยังได้ชื่อว่าเขาเป็นของประเสริฐนะ เพียงแต่ว่าเราจะรู้จักหรือเปล่าว่าทุกข์คืออะไร ตัณหาก็เป็นของประเสริฐ เพียงแต่เรารู้เราว่าตัณหามันประเสริฐในแง่ไหน นิพพานก็เป็นของประเสริฐ ฉะนั้นเราเรียนธัมมะเราต้องเอะใจเอ๊ะ ทุกข์มันประเสริฐยังไงเอ๊ะตัณหาเนี่ยมันประเสริฐยังไงเอ๊ะนิพพานเนี่ยมันประเสริฐยังไงเอ๊ะทางพ้นทุกข์คือมรรคเนี่ยมันประเสริฐยังไง แล้วเราหาความประเสริฐให้เจอแล้ว เราก็มีปัญญารู้แจ้งความเป็นจริงที่ประเสริฐที่ไม่ประเสริฐ ตอนนี้พระเจ้าบอกเราไว้ก่อน กามทั้งหลาย เป็นอนัริโยไม่ประเสริฐ เป็นอนัตถสัญญหิโต ไม่มีประโยชน์ อ่ะนะ กามคือสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนา กามมีเท่าไหร่ กามมีสอง
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณนฤมลธรรมรักษ์ศรัทธาของคุณบุตรากุลานุสนศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณปราณีสงเคราะห์ธรรมคุณศักดาเผือดงามและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหา อะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย